อันนี้คืออะไรอ่ะ
เครื่องแกง
มะขามไปสองช้อน เอาเอาไข่มาเนี่ย เป็นแกงทางพม่า
ใช่
พม่าเด๊ะๆเลยแหละ ก็ไหนก็ได้มันจะได้ ค่อยๆเทลงมา
อยากกิน
อันนี้ไก่บ้านไม่ได้ไก่เทคนิคเลยนะไม่ได้ไก่เทคนิค
โอ้ยพี่สา
เราซดให้ดัง
ขอบคุณครับ
อุ้ย
เอาเอาเอา
ไก่อย่างนี้
ก่อนที่เราจะได้เราก็
สวยดิ
คือการใส่หยวกกล้วยลงไป
เราก็ คนเดี๋ยวมันจะสุกแล้วมันจะไง มันจะดำอ่ะ
แหลกได้ไหม
โอ้โห
หยวกกล้วยไข่มัน
ไป
เดี๋ยวนายกเข้ามาวันนี้ นายกอบจ
นางตานีมันอยู่ในหม้อแล้ว
เป็นผักแนมเครื่องเคียง
ต้องใส่ให้หมด
ป๊อปเดี๋ยวเพื่อนเอาเงินหน่อยนะ มีคนจะให้เงิน
เสร็จแล้วเรานำไปโขลกให้ละเอียดนะครับ เราจะได้ประมาณนี้ผงปรุงรสรสดี
มีขมิ้นด้วยเหรอนี่ไม่ชอบขมิ้น
ไม่ได้
แก้ท้องอืดขมิ้น อ๋ออ๋ออันนั้นนะไม่มีอันนั้น
เดี๋ยวเอาแต่เราก็เอาที่เรามารอที่
หนึ่งปีครั้งเดียว
ขอด้วย
เพื่อล้างลำไส้หยวกเนี่ยมันมีวิตามินเยอะครับมีธาตุเหล็กธาตุอะไรเยอะ
เป็นละครั้งได้ยัง
อ่ะป๊อตบ้างเหรอกิน
ผมกินไปแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่เครื่อง
กินแบบไหนไม่ใส่
งั้นเลย
กว่า
สาม
ประหยัดกว่าน้ำยา
ไม่มี
แล้วก็มารับสั่งจอง
แนะนำนะ หากินได้ที่ไหน
คลุกให้เข้ากันหน่อย
อร่อยไหมอร่อยไหม
อื้อหือ อร่อยจริง
คือน้ำลายแทนเลยว่ะ
ขมไม่ขม
โอ้ถ้าเป็น แล้วถ้าจะขาย
อาจารย์ครับที่มาที่ไปของ การนำหยวกกล้วยมาทำเป็นน้ำยาแล้วก็มีรับประทานร่วมกับขนมจีนเนี่ยมันมีไอเดียยังไงครับ
คือต้องต้องเรียนนี้ก่อนนะครับว่าน้ำยาหยวกเนี่ยมันมีมาแต่โบราณนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารถิ่นของพวก ชนเผ่านะครับ แล้วก็เผยแพร่เข้าไปในภาคกลาง สมัย รัชกาลที่สองครับ โดยท่านผู้หญิงเปลี่ยนเอาไปให้ว่าแต่ละมื้อของอาหารเนี่ยควรจะทานหยวกนะครับ เราก็เลยทำน้ำยาหยวก ซึ่งน้ำยาหยวกในเมนูวันนี้เราประยุกต์นิดหน่อยโดยที่ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าน้ำยาหยวกของชนเผ่าเนี่ยเขาจะใส่เนื้อปลาช่อน แล้วก็ตามด้วยปลาร้าเข้าไปนะครับ แต่เราเปลี่ยนใหม่เราอยากให้คนภาคกลางได้ทาน เราก็จึงใช้เนื้อไก่สับครับผม คือช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงที่เราเราทำโครงการทำหนังสือ เจ็ดสิบสอง เมนู กับหยวกกล้วยนะครับ ช่วงนี้เราจะมีผัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆอย่างอาทิตย์นี้เราจะมีเรื่องน้ำยาหยวกครับผม
สืบเนื่องจากว่าเราได้มีได้ได้ได้ร่วมมือกับวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรนะครับจากศูนย์บริรักษ์โดย ที่ <coughs> มีอาจารย์รุ่งธรรมเนี่ยนะครับเป็นคนดูแลอยู่เนี่ยก็มีแนวคิดที่เราจะประชาสัมพันธ์เรื่องของอาหารประจำถิ่นของจังหวัดกำแพงเพชรให้เป็นเรื่องของ Soft power ให้ได้ ก็ได้ใช้งบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะทำเป็นรูปเล่ม คู่มือหนังสือในเรื่องของการทำอาหารจากจากจากกล้วยแล้วก็ อาหารถิ่นต่างๆของจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยอาจารย์รุ่งธรรมก็จะเป็นฝ่ายในเรื่องของการรวบรวมเกี่ยวกับเรื่องอาหารได้ได้ทราบข่าวว่าเป็นทั้งหมด เจ็ดสิบสอง รายการ เจ็ดสิบสอง รายการ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเองก็จะเติมไปเนื้อเรื่องในเรื่องของการท่องเที่ยว เชิงนิเวศหรือเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเราได้ดำเนินการอยู่อันนี้อันนี้จะเป็นสองส่วนนะครับในเรื่องในเรื่องของการจัดทำหนังสือในครั้งนี้วันนี้ก็เลยถือโอกาสว่าได้มาทดลองในเรื่องของการทำแล้วก็มาชิมจากทางศูนย์บริรักษ์ของวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรอีกอีกรายการหนึ่งหรือเมนูหนึ่งในหนังสือคือขนมจีนจากหยวกหยวกกล้วยนะครับก็หวังว่าหนังสือคู่มือเล่มนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยเรามีกลุ่มเป้าหมายที่ประชาสัมพันธ์ไปยังหน่วยงานราชการต่างๆโดยโดยเฉพาะเน้นหนักไปใน <coughs> นักเรียนนักเรียนในจังหวัดกำแพงเพชรก็จะมีคู่มือตรงนี้ส่วนของอาชีวะทางศูนย์บริรักษ์เราก็ได้พยายามว่าจะส่งเสริมเพื่อให้เป็นเป็นของจังหวัดกำแพงเพชรโดยจะส่งคู่มือ เล่มนี้เนี่ยไปให้กับอาชีวะทั่วประเทศด้วยเป็นทั้งการประชาสัมพันธ์จังหวัดได้หลายๆด้านของกำแพงเพชรนะครับ